เข้ามา โอ้ อ้าวมา ไปรวมๆกันตรงนี้ก่อนนะ มา ไป มาจับไว้ลูก ยืนกันก่อน อย่าซนอย่าซนอย่าซน มารวมๆกันตรงนี้นะคะ ปิดประตู ค่ะ เอาล่ะ ขอต้อนรับ ว่าที่นักล่าฝันทั้ง24คนอย่างเป็นทางการค่ะ ใช้ทุกวินาทีในนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ในทุกๆวัน จำไว้ว่ากอบโกย สิ่งดีๆที่ ครูทุกท่านให้เราให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องสนใจว่า เราจะอยู่กี่วัน กี่นาทีกี่ชั่วโมง ต่อให้คุณมีเวลาอยู่ในนี้ได้คลุกคลีกับเพื่อนๆและคุณครูทุกๆคนแค่3นาทีมันก็จะเป็น3นาทีที่มีค่าที่สุดแน่นอนครูเชื่ออย่างนั้นนะคะหลายๆคนคงอิจฉาเราน่าดู ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องไปคิดล่วงหน้าว่าจะเป็นอะไรจะเป็นยังไง เรียนรู้กอบโกยให้ได้มากที่สุดเพราะว่ามันไม่ได้เกิดโอกาสแบบนี้บ่อยครั้งนัก ในชีวิตเรานะคะฉะนั้นจากตรงนี้ไปก็ ครูจะปล่อยให้ทุกคนเนี่ย ได้ไปทำความรู้จักกับบ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่ทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันถึง24ชั่วโมงเป็นเวลา3เดือน ฉะนั้น ไปหาความสุขกับบ้านหลังนี้ได้แต่ ครูให้เวลาแค่15นาทีก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปเจอกันที่ห้องแดนซ์นะคะเดินดูสำรวจดูซิว่ามุมไหนเป็นของใครของยังไงตามสบายเลยค่ะ ไปเลือกเลยไปทำความรู้จักเดินเลือกเดินอะไรตามสบายเลยค่ะ เชิญ ค่ะ ตามสบายค่ะหนูเข้าไปก็ได้ก่อนเลยไปเรียนรู้หรือหนูจะไปจัดระเบียบกันยังไง ตามสบายนะคะ15นาทีเจอกันที่ห้องแดนซ์
ไปตั้งจองเตียงเลยนะคะ ตั้งจองเตียงเลยได้ปะ นอนเตียงนี้
นี่มันเชื่อมกับข้างบนไง
เฮ้ยนอนกับพี่ต้น
นี่เขาให้อันนี้ได้ใช่ไหม
นอนไหนนอนใครนอนนี่ได้ไหม
ที่แอร์ลงมาที่สุด
มีนาฬิกาแต่นาฬิกาไม่เดิน
ขอนอนตรงกลาง
เฮ้ยห้องนี้ผมจอง
วิ่งนี่ไม่รู้เมื่อไหร่วิ่งกันทำไมตั้งไว้เลยตั้งเลยนอนนี่นะนอนนี่นะของข้างของข้างก่อน โอ๊ยนอนกับใครว่ายังไม่มีตู้เลย แล้วก็หัวไง นอนกับพี่หัวไง
ไม่เป็นไรพี่อ๋อมีสองตัวเหรอ ถ้าไปเอาจากเอาที่รับเปิดมาได้ไหม เป็นไงพี่ไม่สวยมากอ่ะ เปิดดิเปิดดิเปิดดิ แล้วเรามาเจอกันปิดดีกว่า ถ้าเปิดแล้วมันสว่างนะ ไม่สวยจริง ปลา อันนี้เรียกว่าอะไรครับอันนี้ครับ
พี่ออปติมัมเฮ้ยปลายักษ์มากเลยอ่ะน่ารักเชียร์
น่ารักมากอ่ะ
อะไรอ่ะ อุ้ยปลายักษ์อ่ะเฮ้ยทำไมปลาทองตัวใหญ่จังออปติมัมเป๊ะว่าเขากินออปติมัมเลยเหรอ เฮ้ยน่ารักสอนหน่อยดิ มีตั้งสามคน เป็นสอนได้ นี่คอซีก่อนเรียนเดียวตักเฟมคอซีก่อนเรียนเดียวเนี่ย ก็จีอ่ะต้องสีเครื่อง ห้องนั้นคะ แอมยอนก็ได้เลยอ่ะสีคอละ ห้องครัวห้องครัวได้สุดเลยเออใช่ ฉันรอสำรวจเย็นนี้ห้องครัว ห้องอะไรอ่ะ ป้าแพม